สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันที่เก้าวันเสาร์เดือนพฤศจิกายนหกครับ ถึงเวลาที่เราจะมาแต่งต้นโกโก้กันแล้วครับ วันนี้ก็มีโอกาสเข้ามาก็แวบเข้ามาครับ หาไม่ตั้งใจไม่ ไม่ได้ค่อยตั้งใจมาเท่าไหร่ครับ <laughs> พอดีว่ามาส่งภรรยามาถ่ายทำรีวิวต้นดอกไม้พวกนี้ครับนี่ครับ ดอกไม้สีเหลืองตรงนู้นครับนี่ครับ สีเหลืองตรงนั้นครับ เป็นดอกไม้เกี่ยวกับทองอุไรครับที่ผมปลูกไว้นะครับนี่ดอกทองอุไรเหลืองๆอลามแล้วครับนี่ครับดอกทองอุไรครับ <laughs> เราเข้ามาสวนทำไมปลูกดอกไม้ไว้เราไม่ชื่นใจครับ เอาเรามาดูครับแต่งนี่ครับ คิดว่าปีปีหน้าคงจะได้ลูกแล้วครับ แต่งแบบนี้คุณผู้ชมแต่งให้โปร่งๆครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแมงมันจะกินนะครับ กิน กินพวก พวกตัวด้วงตัวอะไรครับกินครับ เดี๋ยวดูตัวต้นนี้ครับ นี่ผมไม่ค่อยมีเวลาเข้ามานะครับคุณผู้ชม ช่วงฤดูฝนไม่ได้เข้ามาเลยครับ เนี่ยช่วงฤดูแล้งไม่ต้องให้เขามีใบเยอะคุณผู้ชม ให้เขามีใบน้อยๆเพราะว่า ช่วงฤดูแล้งเนี่ยเขา ต้องการน้ำเยอะในต้นเขาจะเฉาเร็วครับเพราะ ส่วนผมเนี่ยหาน้ำยากมากครับ บ่อน้ำที่ขุดไว้ก็แห้งครับ ถ้าจะให้มีน้ำมาเยอะต้องลงทุนเยอะนะครับผู้ชม ก็ ใช้เงินประมาณสัก หนึ่งแสนต้นๆน่าจะได้นะครับ เพราะว่าขุดบาดาลน้ำลึกนะครับ หนึ่งแสนเนี่ยเราได้แน่ครับได้น้ำ แต่เงินหมื่นเงินหมื่นเนี่ยได้ คงจะได้ ได้บ่อน้ำนะครับ <laughs> บ่อน้ำก็เก็บไว้ ไม่กี่เดือนนะครับ บ่อน้ำก็ช่วงนี้ยังมีอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับบ่อน้ำ ในพวกกิ่งไม้เราก็กิ่งของเขาก็ไว้ตรงนี้แหละครับนี่ไม่ต้องทิ้งไปไหนครับ เราตัดออกเพราะว่าอย่างน้อยๆเราดูแลเขาต้นเขาจะไม่โทรมนะครับว่า เราตัดกิ่งออกไปแล้วนะ ต้นเขาก็จะหาน้ำไปเลี้ยง เฉพาะกิ่งที่สำคัญนะกิ่งที่ไม่สำคัญก็ต้องออกครับ เท่านี้ก็พอนะครับเห็นไหมครับสวยนะครับคุณผู้ชมนี่สวยมาก นี่ไปปาไปบอกบ่อน้ำครับเดี๋ยวผมคงจะแต่งอีกสัก ต้นที่ทึบๆนะต้นไม่ทึบผมก็ไม่แต่งครับเพราะมันมีเยอะเกินครับ ตั้งแต่ร้อยต้นเนี่ย คงเวลาต้องใช้เยอะๆครับร้อยต้นเนี่ยก็ใช้เวลานู่นนะครับหลายชั่วโมงอยู่ ประมาณ สองสามชั่วโมงเดี๋ยวผม มา มาเวลาแค่สั้นๆนะครับ นี่ครับบ่อน้ำที่ผมขุดไว้นะครับพื้นที่ก็กินพื้น บ่อน้ำไปประมาณ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ มีอยู่ประมาณสามบ่อครับ สามบ่อก็บางบางบ่อนั้นบ่อทางที่ตะวันออกก็เริ่มแห้งไปแล้วเหลือแต่บ่อนี้ครับยังไม่แห้งนะครับ วันนี้ก็เดือนนี้เดือนพฤศจิกาเนี่ยเขายังอยู่นะครับนู่นนะเขาจะไปแห้งเดือน เดือนมีนาเมษาไม่มีแล้วครับ กว่าน้ำจะเข้าบ่อน้ำนี่ใช้เวลานู่นนะครับเดือนตุลานะครับตุลา สิงหายังไม่มีน้ำนะผู้ชมแถวนี้นะครับฝนยังตกไม่ช่ำนะครับ นู่นนะครับตุลานะครับโอ้โหกว่าจะได้น้ำเต็มบ่อนะครับนี่ครับคุณผู้ชม เราอยู่บนดอยมันก็แบบนี้ครับ เพราะว่า เรามีทุนไม่เยอะที่จะไม่สามารถที่จะไปขุด บ่อน้ำบาดาล บ่อน้ำบาดาลนะครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมามาเล่าสู่กันฟังครับบ๊ายบายครับ <laughs>